สวัสดีพี่ป้านะอาสาน้ำมันเป็นคนขายไข่ทุกคนนะครับวันนี้พ่อผมตั้มนะครับวันนี้ยืนกันท่าแปลกๆหน่อยขี้เกียจนั่งแล้วนะ <laughs> พอดีเปลี่ยนโต๊ะใหม่นะครับโต๊ะมันสูงขึ้นมันก็เลยนั่งลำบากนะครับก็เลยยืนรีวิวดีกว่านะวันนี้ก็จะมารีวิวหูฟัง Wireless Headphone นะครับซึ่งเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวางใน Lazada แล้วก็ในเน็ตเห็นกันตึมแล้วก็อยากได้มากนะครับก็เลยไปขอร้านร้านหนึ่งมาครับชื่อร้าน PanGadget นะครับไปขอยืมเข้ามาไม่ได้ซื้อแล้วเขาไม่ให้ตังค์เราด้วยนี่คือรีวิวแบบเหมือนไปยืมชาวบ้านเขามาเล่นประมาณนั้นมันเป็นหูฟัง wireless ที่ราคาถูกมากประมาณ290 บาทแล้วก็ option มันเนี่ยโอ้โหแบบจัดเต็มอ่ะเยอะมากนะครับเดี๋ยวก็จะวันนี้จะมารีวิวให้ได้ดูกันว่า option มีอะไรบ้างนะครับราคา290เนี่ยมีอะไรนะครับวัสดุเป็นไงดีไหมเสียงดีหรือเปล่านะครับกงกงแกงแกงกองกังหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวมาดูพร้อมกันหน้าตาตัวกล่องเนี่ยนะครับขออนุญาตอันนี้หลีกไปนิดนึงหลีกไปอ่ะหน้าตาตัวกล่องครับประมาณนี้เป็นสี่เหลี่ยมๆคือวัสดุกล่องสมแล้วแหละกับราคา200กว่าบาท <laughs> คือมันไม่ได้ดีมากนะครับมันก็ตามราคาแล้วก็ตัวนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือมันรองรับบลูทูธ 4.1 ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากใช้ wireless มันหรือว่าแบตหมดถ่านหมดอะไรเงี้ยคุณสามารถที่จะต่อสายตรงได้เลยนะครับไม่ต้องใช้ wireless ก็ได้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเลยทีเดียวนะจุดนี้นะครับหน้าตากล่องประมาณนี้สเปคอะไรผมไม่สนใจนะราคา290เป็นหูฟังบลูทูธด้วยเนี่ยนะคุณภาพเสียงเราไม่ต้องคาดหวังมากอยู่แล้วนะครับคือราคามันเป็นตัวบอกอยู่แล้วแหละว่ามันควรจะได้ประมาณไหนนะครับสเปค 4.1 Studio นู่นนี่นั่น Input Output เท่าไหร่ไม่ต้องสนใจนะครับสนใจแค่ว่ามันใช้งานแล้วเป็นยังไงดีกว่าเล่าจากความรู้สึกนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับมันจะมี cover มาอย่างนี้ชั้นหนึ่งนะครับเราก็ดึงออกมาปั๊บปุ๊บ มาจะเป็นประมาณนี้ หน้าตากล่องก็แดงๆอย่างนี้แหละสีมีหลายสีมากนะครับหูฟังเนี่ยแบบประมาณน่าจะ6สีถ้าจะไม่ผิดนะ6-7 สีนั่นแหละเยอะเยอะมีดำขาวฟ้าดำเหลืองอะไรเงี้ยคือไปเลือกตามที่ชอบเลยแต่ผมชอบสีดำนะครับผมก็เลยหยิบสีดำมาเพราะเราเป็นคนตัวดำฮันเน่เปิดมาในกล่องนะครับก็จะมีตัวหูฟังเยี่ยงนี้แหละแล้วก็ มันจะมี accessory เดี๋ยวมาให้2อย่างนะครับก็คือตัวชาร์จสายชาร์จเป็น micro USB นะครับแล้วก็ตัวสาย AUX เอาไว้ต่อเข้ากับสมาร์ทโฟนเวลาเราไม่อยากใช้ wireless มันประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูตัววัสดุกันก่อนละกันวัสดุเนี่ยเป็นพลาสติกครับ บางๆเลยแล้วก็มันเนี่ยสามารถที่จะพับเก็บได้เว้ยฟองน้ำก็มีมาให้แต่ว่าไม่ได้นุ่มมากอันนี้บอกตามตรงเลยนะว่าใช้งานมารู้สึกว่าเวลาคุณใส่ฟังไปสักประมาณสัก 20-30 นาทีเนี่ยมันจะรู้สึกปวดหูนิดๆอ่ะไม่รู้เป็นที่หูผมหรือเปล่านะแต่คิดว่าไม่คือไปลอง search ดูใน Lazada ก็คนไปบ่นก็มีอยู่เรื่องเดียวเท่านั้นนะครับก็คือเรื่องใส่แล้วปวดหูนี่แหละมันเล็กมากครับมันเล็กมากเดี๋ยวเอามาใส่ให้ดูอันนี้ใส่ ear monitor อยู่นี่ เห็นไหม คือมันไม่ครอบหูอ่ะมันแค่มาบังไว้เฉยๆ เนี่ย เห็นปะ ใส่แล้วน่าจะอยู่หน้าตาประมาณนี้นะครับอาจจะดีไม่เท่านี้เพราะว่าคนรีวิวหน้าตาดี ประมาณนี้นะครับใส่แล้วก็ดูดีระดับหนึ่งนะก็ดูแพงตามราคาคือจะเอาวัสดุเป็นพลาสติกเกรด AAA แบบ B HD อะไรเงี้ยมันคงเป็นไม่ได้นะครับมันราคา290เองนะแค่หูฟัง290อ่ะก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแบบครอบหูแล้วก็มีบลูทูธมาให้ด้วยเนี่ยโอ้โหยิ่งไปกันใหญ่มีสายองสายอักอะไรเอาไหมต่อเนี่ยโอ้ยดีเลยนะครับถือว่าคุ้มแล้วแหละใน rate ราคามันฟองน้ำคุณภาพกลางๆครับไม่ได้ดีมากถ้าเทียบกับราคาแล้วนะแล้วก็สกรีนว่า P47 Wireless นะครับอ่ะอันนี้ก็ P47 Wireless แล้วก็ตัวนี้เนี่ยก็จะมีตัวปุ่มเลื่อนเสียงรับสายแล้วก็ปุ่มเพิ่มลดปุ่มเปิดปิดแล้วก็ปุ่ม M ปุ่ม M เนี่ยเอาไว้เปิดพวกเขาเรียกว่าอะไรนะวิทยุอะไรประมาณนี้นะครับเคยไปโดนอยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่าสมัยนี้ไม่มีใครฟังแล้วแหละวิทยุตรงนี้ครับเป็นช่องเสียบชาร์จเห็นไหมตรงนี้เนี่ยเป็นช่องเสียบชาร์จนะครับเราเอาสายเนี่ย micro USB เนี่ยนะครับแบบมือถือทั่วไปเลยไปเสียบชาร์จกับมันชึบประมาณนี้นะครับแล้วก็ชาร์จกับ power bank ก็ได้นี่ผมเอา power bank มาชาร์จนะครับปกติเลยนะโดยปกติเวลาใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยจะชาร์จกับ power bank นี่ก็มันจะขึ้นไฟอย่างนี้มานะครับวูบวาบของมันเห็นไหมเนี่ยคือชาร์จอยู่นะครับแล้วก็ตอนเปิดเครื่องมันก็ขึ้นไฟแดงๆนี้มานะโอเคประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะใช้อะแดปเตอร์ของมือถือสมาร์ทโฟนทั่วไปได้5โวลต์1แอมป์อะไรประมาณนี้ทั่วไปใช้ได้เลยสายของมันเนี่ยเวลาเราต่อกับสมาร์ทโฟนเนี่ยอย่างนี้ นี่อันนี้ต่อเข้าไป ปุ๊บใช่ไหมแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ต่อเข้ากับตูด เราชอบตูดอยู่แล้ว นี่ ก็เสียบเข้าไปปุ๊บได้ละอันนี้คือเสียบฟังแบบไม่ได้ใช้บลูทูธนะครับก็คือใช้สายที่ให้มาเนี่ยบางทีอ่ะแบตหมดอย่างหนึ่งละบางทีเบื่อที่จะฟังกับบลูทูธแล้วคือเวลาเราเสียบฟังกับไอตัวนี้เนี่ยนะครับอันนี้ขอบรรยายเกริ่นไว้ก่อนนิดนึงว่าเสียงมันจะดีกว่านิดนึงนะครับนิดนึงจริงนะแต่ก็ไม่ได้ดีมากมายนะ โอเคประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าคนไม่ได้หูเทพหรือว่าฟังเพลงบ่อยๆอะไรเงี้ยคุณแทบจะไม่รู้สึกถึงความต่างอันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะแทบจะไม่รู้สึกถึงความต่างถ้าเราเพ่งจะหาเรื่องมันอะไรเงี้ยจะรู้สึกนิดนึงนะครับอันนี้บอกไว้ อ่ะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวลองวิธีการต่อกันอย่างแรกนะครับมือถือคุณต้องรองรับบลูทูธซึ่งมันน่าจะรองรับอยู่ทุกเครื่องอยู่แล้วแหละครับแล้วก็เปิดครับกดที่ปุ่มตรงนี้ เห็นไหมมันจะตึ้งๆขึ้นมา ได้ยินไหมมันก็จะกระพริบกระพริบอย่างนี้เราก็ไปเปิดบลูทูธครับปุ๊บ มันจะขึ้น P47 ขึ้นมานะครับเราก็กดเข้าไปจึ๊บเชื่อมต่อแล้วง่ายมาก <laughs> แค่นี้เองไม่ได้ต้องทำอะไรเลยเปิดบลูทูธค้นหา P47 เชื่อมต่อแล้วนะครับจบเลยที่สำคัญลืมบอกไปไอหูฟังอันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเสียบ micro SD card เพิ่มได้ด้วยหมายความว่าบางทีเนี่ยไม่ต้องใช้สายเสียบกับสมาร์ทโฟนบางทีไม่ได้หยิบมือถือไปบางทีลืมบางทีไปวิ่งอะไรเงี้ยพกมือถือไปมันหล่นง่ายนะครับคุณก็สามารถที่จะใส่ micro SD card ใส่เพลงไปแล้วก็เสียบให้มัน run นะครับกด run ไปมันก็ทำงานได้นะครบเครื่องครับสามารถที่จะใช้ผ่านมือถือใช้ผ่านบลูทูธใช้ผ่าน SD card นะครับได้3อย่างในราคา290โอ้ ยังคุ้มนะครับคุ้มจริงแต่ว่าเสียงมันไม่ได้ดีมากนะเปิดฟังเพลงกัน ได้ยินไหม
เป็นเพื่อนเธอไปดูหนังอยู่ด้วยกันตอนเธอเหงา จะนานเท่าไร
สามารถที่จะใช้งานได้ง่ายนะครับเชื่อมต่อง่ายแล้วก็มันคุ้มราคาในเดทราคา290 บาทแค่ option มันก็คุ้มแล้วนะครับส่วนเรื่องของคุณภาพเสียงอันนี้อยากจะพูดกันนิดนึงคุณภาพเสียงเนี่ยเบสไม่ได้หนักมากนะครับกลางก็ออกแนวแบบเฉยๆแหลมก็ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับซึ่งเป็นปกติเลยของหูฟัง rate ราคา 200-300 มันก็จะอยู่ประมาณนี้แหละถ้าเกิดว่าจะซื้อเพื่อที่จะเน้นฟังฟินๆอะไรอย่างเงี้ยถามว่าแนะนำไหมถ้าเกิดไม่ได้ใช้ option มันไม่แนะนำนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณชอบหูฟังที่ใส่แล้วหล่อคือเนี่ยบลูทูธอะ หล่อนะอันนี้บอกตรงหล่อเลยนะครับแล้วบางทีแบตหมด เดี๋ยวจะหล่อต่อ <laughs> เสียบสายจึ๊กเข้าไปแล้วก็จึ๊กเข้ากับสมาร์ทโฟนนะครับคุณก็ฟังเพลงต่อได้แล้วหรือว่านะครับไม่ต้องพกมือถือเลยแค่ชาร์จแบตอันนี้อย่างเดียวใส่ SD card ไว้ปุ๊บแล้วก็ไปวิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายอย่างเงี้ยได้นะครับเหมาะมากบอกเลยเนี่ยถ้าเกิดใครที่ได้ใช้ option มานะ290 บาทคุ้มมากๆนะครับ หูฟัง headphone อย่างเงี้ยที่เป็นบลูทูธของ Beats เนี่ยเริ่มต้นที่หลายพันอยู่นะถ้าเกิดจะ option แบบนี้เนี่ยหลายพันนะครับบอกเลยอยากจะใช้แบบหล่อๆเท่ๆอะไรเงี้ยราคา290นะครับก็ไปจัดกันได้ที่ร้าน PanGadget เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับก็ไปสั่งซื้อกับเขาบอกว่ามาจาก GUZAP ก็จะได้รับส่วนลด5สตางค์กันเลยทีเดียวนะจุดนี้ <laughs> ก็290 บาทครับส่งฟรีหรือเปล่าไม่แน่ใจนะน่าจะส่งฟรีนะครับร้าน PanGadget หรือว่าจะไปซื้อจากลาซาด้าอะไรก็ได้นะครับก็ไปซื้อกันเอาเองครับมารีวิวให้เฉยๆว่าเนี่ยมันก็โอเคก็โอเคจุดพิจารณานะครับอันนี้พูดถึงข้อดีแล้วพูดถึงจุดพิจารณาบ้างวัสดุมันก้องแก๊งไปหน่อยแต่ถ้าเกิดเรามองด้วยราคา290 บาทยังไงก็คุ้มนะครับเพราะว่าตอนมันออกมาใหม่ๆเนี่ยผมจำได้เลยประมาณ 700-800 นะฮะแต่ก็ตอนนี้ก็เหลือประมาณ290 บาทก็ถูกมากๆแล้วนะครับอย่าไปต่อเขาเลย <laughs> ไม่รู้จะเอาอะไรกันจากไหนละวัสดุมันก้องแก๊งครับแล้วก็เวลาพับเนี่ยเวลายืดเนี่ยเห็นไหมยืดอ่ะมันก็บางถ้าเกิดว่าคุณทำรุนแรงกับมันอ่ะหักนะครับแล้วก็เวลาพับเก็บด้วยเหมือนกันอย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวพับให้ดูนะ เนี่ยมันจะกึกอ่ะจะใช้พลาสติกตรงนี้นะครับซึ่งใช้เป็นนานๆเนี่ยแน่นอนนะครับแน่นอนเลยใช้เป็นนานๆแน่นอนอย่างนี้นะฮะประมาณนี้แล้วก็มันไม่มีฟองน้ำด้านบนมาให้ครับพี่น้องครับเวลาใส่มันจะรู้สึกเจ็บๆหน่อยแล้วก็ฟองน้ำมันเนี่ยที่ให้มาเนี่ยมันไม่ได้ดีมากเวลาเราใส่นานๆอย่างเงี้ย มันจะรู้สึกเจ็บนะครับมันจะรู้สึกเจ็บประมาณสัก20 นาทีอะรู้เรื่องแล้วแค่นี้แล้วกันสั้นๆง่ายๆนะครับก็ประมาณนี้สำหรับการรีวิวหูฟัง Wireless นะครับความจริงไม่ใช่ Wireless หรอกเป็นหูฟังบลูทูธ <laughs> แต่ก็เรียกหูฟัง Wireless ตามเขาแล้วกัน P47 นะครับ 4.1 บวก EDR ไม่รู้คืออะไร EDR แต่ก็นั่นเลยครับสำหรับใครที่สนใจจะซื้อนะครับจาก Lazada จากร้าน PanGadget ก็ไปซื้อกันได้ถือว่าคุ้มอยู่นะราคา290 บาทไม่ต้องซีเรียสมากเงินไม่ได้มากแล้วก็ option มันเยอะนะครับซื้อไปเถอะโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวรอสตูใหม่เข้าที่เข้าทางนะเดี๋ยวคงจะได้กลับมานั่งจัดกันเหมือนเดิมแล้วขี้เกียจยืนเมื่อยเหลือเกิน <laughs> วันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้า
Like a freak, Mr. Saxo Beat, make me this, brings me up, brings me down. Play it sweet, make me move like a freak.